สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยอีกแล้วนะโอ้โหเสียงพี่หมีเป็นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะ เช้ามาก และเช้านี้นะภารกิจของพี่หมีก็คือต้องทำน้ำ ผักผลไม้ให้กับน้องเจ้ยรับประทานนะ วันนี้ก็จะเป็นน้ำผักปั่นนะคะ ซึ่งพี่หมีก็ชอบกินผักอันนี้นะกรีนโอ๊กนะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยเหม็นเขียวพอเอามาปั่นแล้วน้องเจ้ยก็ชอบเหมือนกัน ถ้าปั่นแล้วมีกลิ่นเหม็นเขียวเนี่ยน้องเจ้ยเขาจะทานไม่ได้นะคะทุกคนวัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะก็มีผักกรีนโอ๊กนะคะ แล้วก็มีแอปเปิ้ลเขียวนะคะ ซึ่งแคลอรี่น้อยนะคะ น้ำตาลน้อยด้วยเนาะน้องเจ้ยเนาะ
ใช่แล้วจ้า เป็นน้ำตาลธรรมชาตินะจ๊ะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะมาดับบางมาดับกลิ่นเหม็นเขียวคือบางคนก็อาจจะยังได้กลิ่นอยู่นั่นก็คือน้ำเสาวรสนะคะ อันนี้เราซื้อน้ำเสาวรสแช่แข็งมานะ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะ
อืม ใช่
วันนี้เราเลยไม่ใช้น้ำแข็ง และนี่เลยตัวช่วยของเราที่ทำให้มันรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นก็คือหญ้าหวานนะ แต่วันนี้เราจะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าใส่นิดเดียวก็หวานมากแล้วนะคะ สุดท้ายเลยก็คือน้ำเปล่าหรือใครจะใส่น้ำแข็งก็ได้อ่ะ มาปั่นกันเลยดีกว่า
อืม
น้ำผักปั่นง่ายๆนะ นี่เลยใส่ทุกอย่างเข้าไป ผักสลัดนี่เราใช้ประมาณ หนึ่งต้น
หนึ่งกำมือปะ
ไม่หนึ่งต้นเลยใช่
หนึ่งต้นเลยว้าว
แล้วก็ แอปเปิลเขียวสองลูก อันนี้สำหรับทานสองคนนะคะ
ได้วิตามินจากผักเน้นๆนะคะทุกคน
ใช่ ใครจะใช้ผักอื่นก็ได้ แต่ว่าพี่หมีก็แนะนำเป็นผัก นี้มันก็จะผักกรีนโอ๊กมันจะไม่ค่อยเหม็นเขียว แล้วก็นี่เลยใส่น้ำเสาวรสนะคะ
อื ม
ตัวนี้จะช่วยดับกลิ่นเหม็นเขียวได้ดี แล้วก็หญ้าหวาน
ว้าว
นะทุกคน เพราะว่าวันนี้ไม่มีผลไม้รสเปรี้ยวมากเท่าไหร่นะคะ มีแค่แอปเปิ้ล ทุกวันเราจะใส่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เราใส่แค่นี้
หญ้าหวานเราสามารถใช้ได้นะทุกคน เพราะว่าไม่มีแคลอรี่นะ แล้วก็ไม่มีอันตรายต่อร่างกายนะคะ
ใช่ ใช่ไม่มีอันตรายต่อร่างกายด้วย
ก็สามารถกินแทนสำหรับคนที่ติดหวานนะ กินแทนน้ำตาลจะดีมากเลยเนาะพี่หมีเนาะ
และนี่เลยเราก็ใส่น้ำไปสักนี่เราทานสองคนนะคะ ก็ประมาณสักสามร้อย สามร้อยมิลลิลิตร
ว้าว
หรือสี่ร้อยก็ได้ ประมาณนี้นะคะ
ดูนะทุกคน
อ่า
มาดูกันว่า
ประมาณสี่ร้อยหรือห้าร้อยก็ได้จะได้ทานคนละสองร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็สำหรับใครที่แบบว่าแบบขี้เกียจแบบกินผักแบบพวกเรานะ
ใช่
วิธีนี้ก็ work สุดสำหรับเราแล้วนะ
ใช่ จะปั่นแล้วนะ
โอเค ปั้นเลย เทเด
โอเคเพื่อนๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ
น
ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำตั้งแต่เตรียมของมาง่ายมากๆเลย
อ่ะ
แล้วเนี่ยพี่หมีก็จะเทใส่แก้วละเดี๋ยวเขย่านิดนึง
มา
อ่า พอปั่นแล้วมันก็จะมีฟองขึ้นแบบนี้นะทุกคน
ทุกคน จะบอกว่าสีมันน่ากินมากนะ เป็นแบบสีเขียวอ่ะ เออ ดูดิ ดูน่ากินไหม
อืม
ว้าว สีสวยมากเลยอ่ะพี่หมี
ใช่
เดี๋ยวพี่หมีจะเอาไปเสิร์ฟให้น้องเจ้ยนะทุกคน เดี๋ยวน้องเจ้ยไปรอกินก่อนนะ
ก็อยู่นี่อ่าน้องเจ้ยน้ำผักผลไม้ปั่นตอนเช้า
โอ้ยดูสีแบบสีน่ากินมาก
เพราะนางไม่ค่อยขับถ่ายตอนเช้านี่ทานนี่เข้าไปดีเลยไหมน้องเจ้ย
ดี ขอลองชิมรสชาติก่อนนะ
สำหรับใครที่แบบอยากจะดีทอกตอนเช้านะ
ทุกคนสีเหมือนชาเขียวเลยอ่ะ
กินเข้าไปเลย
เอาดีๆ สีสวยมากเลยนะ
อืมเดี๋ยว
แบบ อืมเดี๋ยวชิมก่อน
เดี๋ยวรีวิวสิ
พอกินเข้าไปอ่ะ
อืม
เหมือนกินน้ำเสาวรสทุกคนแต่มีความแบบมีกากใยของผักนะ
อืม
เอาตรงๆ
อืม
แต่ว่าเฮ้ยกินได้นะ มันไม่ได้หนืดมากอะทุกคน มันแบบว่าเออ
อืม
กินง่าย กินง่ายดีอะ
อืม หวานไหม หรือว่าต้องใส่หญ้าหวานเพิ่มอีก
ไม่ เพราะว่าน้องเตยเป็นคนชอบกินเปรี้ยวแค่เนี้ย
พอดีเลยนะ
เปรี้ยวใช่ถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะเลี่ยนไป
อืม
อันนี้พอดีเลยทุกคนแบบ
อืม
เฮ้ยดี อร่อยนะ แบบ
จริงอะ
จริงๆ อันนี้อร่อยจริงๆ เดี๋ยวให้พี่หมีชิมไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่มีกินเย็นแก้วเลย
อืม
นะกินให้หมดแก้วเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบทานผักแบบพวกเรานะ แล้วแบบว่าต้องทานผักให้ถึงเนาะเวลาที่เราลดน้ำหนักออกกำลังกายอะ่ะ สูตรนี้ลองเอาไปทำดูนะเพื่อน
เฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะ
ๆ โอ้กินหมดละ
กินกินแบบเช้าเย็นก็ได้นะ ถ้าใครไหว
สดชื่นไหม
อืม ได้กลิ่นเสาวรสแล้วก็กลิ่นแอปเปิ้ลเขียว
ไม่ได้กินผักเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ได้กินผักเลย
ไม่รู้เลยว่ากินผักอยู่นึกว่ากินน้ำแอปเปิ้ลปั่น
ไม่ นึกว่ากินไม่ นึกว่ากินแอปเปิ้ลเขียวกับไอ้เสาวรสผสมกัน
สับปะรด
ใช่ใช่
อืม โอเค สูตรดีทอกของเราวันนี้ลาไปก่อนใครที่ชอบ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวพี่หมีจะมาบอกสูตรน้ำผักแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นเรื่อยๆนะคะทุกคนอย่าลืม ติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ